สวัสดีค่ะ Make It Simple กับ Kullaya Gaewprasert นะคะสำหรับวันนี้ กัลยาจะมาแนะ วิธีการลดความเครียดกับช่วง COVID สิบเก้า กันค่ะ อย่างที่เราทราบกันว่าอย่างตอนนี้ทุกท่านก็จะพบปัญหาเกี่ยวกับการ บริหารความคิดของตัวเองนะคะ ว่าเราจะทำยังไงดีกับข้อมูลข่าวสารที่ดูเหมือนว่ามันจะทำให้เราเครียดหนักขึ้น Make It Simple แนะนำเทคนิคตามหลักของกัลยาเลยนะคะสามเทคนิคง่ายๆค่ะลำดับแรกนะคะเวลาเราเครียดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเครียดหรือเปล่า อันดับแรกนะคะจะรู้ตัวว่าท่านเครียดหรือเปล่าท่านมีวิธีการเช็คท่านสอง สองวิธีการนะคะเช็คตัวเองก่อนนะคะ step หนึ่ง โดยปกติเวลาคนเราเครียดเนี่ยจะแบ่งเป็นสองรูปแบบนะคะ รูปแบบหนึ่งก็คือคึกครื้นค่ะ มีกิจกรรมแบบมากเกินไปอะค่ะอยู่ไม่สุขอะค่ะเช่นพูดมาก อ่านข้อมูลมาก เอ่ออยากรู้อยากเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งหมกมุ่นมากๆพวกนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายแข่งความเครียดนะคะเครียดแบบแสดงออกอะค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตของเราก็คือถ้าเราเริ่มที่จะติดตามข่าวสารโควิดไม่หยุดไม่หย่อนนะคะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูว่าโควิดมีจำนวนตัวเลขเท่าไหร่เป็นยังไงเท่าไหร่แล้วเราก็โพสต์พวกข้อมูลข่าวสารเนี่ยลงไปในไลน์ให้เพื่อนเราพูดแต่เรื่องนี้ตลอดเวลาอันนี้เป็นอาการของความเครียดแบบแบบ อาจจะไม่รู้ตัวนะคะเริ่มเครียดแล้วนะคะมีการหมกมุ่น เครียดแบบที่สองค่ะเครียดแบบ เงียบอะค่ะ passive นะคะเครียดแบบทำเหมือนไม่เครียดอะค่ะอันนี้ก็จะทำเป็นเหมือนกับ ทำเหมือนกับโควิดไม่มีจริงค่ะ เอ่อเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ทำท่าแบบเหมือนกับเราเป็นคนที่โอเค ไม่เป็นไร ไม่ยอมรับความจริงอะค่ะถ้าเครียดแบบนี้อาจจะมีลักษณะของการใครพูดโควิดปุ๊บไม่เป็นไรหรอกไม่โอมันไม่มีจริงเดี๋ยวมันก็หายมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเครียดแบบ passive นะคะถ้าเรามีทั้งสองอาการเนี่ยเรากำลังเครียดค่ะอันนี้ต้องรู้ตัวก่อนนะคะ step สองค่ะเมื่อรู้ว่าเครียดทำยังไงคะ step ที่สองคือหาตัวที่ เป็นตัวที่ทำให้เราแบบ กระตุ้นความเครียดเราค่ะ ถ้าแบบ แสดงออกเมื่อกี้ก็แสดงว่าเราเริ่มดูข้อมูลข่าวสารมากเกินไปละลดเวลาค่ะ เริ่มที่จะใช้เวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะไม่ใช่เอาแต่ว่าดูแต่ข้อมูลข่าวสารโควิดอย่างเดียวนะคะ เลือกดูแลกิจกรรมที่เราสามารถที่เข้ามาผ่อนคลายเราเช่นเราเคยที่จะติดตามข่าวสารท่านก็เว้นหน่อย ติดตามแค่ช่วงเย็นช่วงเดียวพอค่ะ ช่วงนั้นปล่อยไปทั้งวันค่ะเราทำอะไรแทบจะไม่ได้นะคะอย่าไปเถอะ เสริมความเครียดให้ตัวเองถ้าเราเป็นแบบ passive ค่ะเครียดแบบไม่รับรู้ว่าเดี๋ยวมันก็หายอันนี้ก็ไม่ดีนะคะเพราะจริงๆมันเกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นแบบนั้นเราทำไงคะก็รับรู้ อัปเดตข้อมูลให้ตัวเองอยู่ในระดับที่เรารู้สึกว่าเรา control หรือควบคุมได้นะคะ นั่นคือ step ที่สอง step ที่สามค่ะ ดูแลกิจกรรมของเราที่ทำให้เราเสริมสุขภาพอนามัยของเราเท่าที่เราทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นลำดับแรกเลย ดูแลอาหารการกินนะคะ พูดคุยกับคนที่เรารักนะคะ สาม ยังติดต่อสื่อสารกับคนที่เราคุ้นเคย ผ่านการใช้โทรศัพท์ แต่อย่าใช้เยอะนะคะ ใช้ในช่วงของอ ตอนเย็น หรือตามจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราอยากพูดคุยด้วย พยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติแต่ระวังในเรื่องของสิ่งที่ควรระวังในช่วงของ COVID สิบเก้า เช่นเขาบอกให้เราอยู่กันแบบ ไกลๆกันหน่อยนะคะ สักเมตรสองเมตร อันนี้ก็เพิ่มความระวังล้างมือบ่อยๆนะคะ รักษาสุขภาพร่างกาย อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ และถ้ามีเวลานะคะ ก็สวดมนต์ไหว้พระทำสิ่งที่เรายึดถือเราศรัทธาในศาสนาที่เรา ให้ความสำคัญนะคะ ทั้งสามเทคนิคนะคะ เทคนิคที่หนึ่งค่ะ รู้ก่อนว่าเครียดหรือยัง สอง หาตัวกระตุ้นที่ทำให้เราเครียดลดเวลากับการใช้เรื่องนั้นนะคะ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น สาม หากิจกรรมที่เราทำแล้วมีความสุขอะค่ะ แล้วก็อยู่กับกิจกรรมนั้นใช้ชีวิตให้มีสังคมอยู่นะคะ ถ้าเราทำทั้งได้ทั้งสามกิจกรรมเนี่ย ก็ถือว่าเรา make it simple ให้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณภาพในช่วงของ COVID สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ